สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่ว่าก่อนจะไปเล่น Eutaria เนี่ย ต้องเตรียมอะไรบ้าง และจะมาสอนซื้อเหรียญพร้อมสุ่มตัวละครในเกม Eutaria ให้ดูกันนะครับ โดยผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนเลย รับรองว่ามือใหม่เพิ่งเข้าวงการเล่นเกมนี้ได้แน่นอนครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ สำหรับมือใหม่และคนที่กำลังจะเข้าเกม Eutaria นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือกระเป๋าตังค์ MetaMask ตัวนี้ อย่างที่สองก็คือคุณจะต้องซื้อเหรียญ EUT Token เนี่ยถือไว้เพื่อปลดล็อกโหมด Play to Earn นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อเหรียญเนี่ยถือไว้เราจะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ ส่วนอย่างที่สามก็คือซื้อขวดเพื่อสุ่มตัวละครนะครับ ก็ถ้าเกิดมีครบเนี่ยก็สามารถเล่นเกมได้เลย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการเข้าเกมก่อน จากนั้นก็ Connect Wallet ให้เรียบร้อย กด Sign ไป เราก็จะเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะยังไม่ซื้อขวด Pleasure Potion นะครับ เราจะไปดูที่ Marketplace ตัวนี้ก่อน ไปที่ Inventory ครับ โดยส่วนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเนี่ย ตรงนี้จะยังไม่มีตัวละครนะ อันนี้คือผมซื้อไว้แล้ว เราให้มาดูที่ตรงนี้ตรงกลางจอ มันจะเขียนว่า Unlock Play to Earn สี่สิบ EUT per Eutarian ก็คือหมายความว่าคุณจะต้องใช้ สี่สิบ เหรียญ EUT เพื่อปลดล็อกโหมด Play to Earn นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี หนึ่ง ตัวคุณก็จะต้องใช้ สี่สิบ เหรียญเพื่อปลดล็อก แต่ถ้าคุณมี ห้า ตัวแบบผมเนี่ย เขาก็จะเขียนไว้เลยว่า คุณจะต้องถือ สองร้อย EUT เพื่อปลดล็อก Play to Earn ครับ โดยเหตุผลที่ผมให้เข้ามาในนี้ก่อนเนี่ย เพราะว่าเราจะได้เช็คก่อนว่าจำนวนที่เราจะต้องถือเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม dev เห็นว่าสมควรนะครับ เช่น ถ้าวันนี้ EUT ขึ้นราคาสูงมาก เขาก็อาจจะปรับให้ถือเหรียญเนี่ยน้อยลง จาก สี่สิบ อาจจะเหลือ สิบ ก็ได้ต่อ หนึ่ง ตัว แต่เมื่อไหร่ที่เหรียญ EUT มูลค่าตกต่ำมากๆ เขาก็อาจจะให้เราถือเหรียญเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ เป็น แปดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าตรงเนี้ยมันเป็นเท่าไหร่ อย่างในคลิปเนี่ยผมอัดที่ผมอัดอยู่เนี่ยจะเป็น สี่สิบ นะ ผมก็จะตั้งไว้ที่ สี่สิบ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่ตัวนี้ครับ เปิด Google ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ EUT PooCoin แล้วก็เข้าเว็บ PooCoin ตัวนี้เลย ถามว่าเข้ามาทำไม เข้ามาเพื่อเช็คราคาครับว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อเหรียญ EUT นี้ อย่างหน้าเนี่ยมันจะต้องใช้ สี่สิบ ใช่ไหม เราก็ เปิด Calculator ขึ้นมา เราเอา สี่สิบ ตั้งก็คือจำนวนเหรียญที่เราจะต้องถือคูณด้วยเรทราคาต่อหนึ่งเหรียญ ก็ใส่ตามนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่งห้าสองเจ็ดสามแปด ก็จะได้ทั้งหมด หกจุดหนึ่ง ดอลลาร์ อันนี้จะเป็นมูลค่าดอลลาร์นะครับ ถ้าเราจะตีเป็นเงินบาทก็คูณ สามสิบสอง เข้าไป ก็จะได้จำนวนเงินที่เราจะต้องจ่ายซื้อเหรียญ สี่สิบ เหรียญนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ว่าช้าก่อน เราจะไม่ได้ซื้อ สี่สิบ เหรียญตรงๆนะครับ เราจะต้องบวกเพิ่มด้วย เพราะว่าไอตัวเกมเนี่ยมันจะมีเรื่องของการหักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้ในการเอากลับเข้าไปใน Reward Pool Reward Pool คืออะไร ก็คือ Pool ที่เอาไว้จ่ายเงินผู้เล่นเนี่ยแหละครับ ก็จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยเพื่อไว้แจกจ่ายให้ผู้เล่นได้มีตังค์ใช้นั่นเอง อ่า ทีนี้เราจะคำนวณยังไงว่าเราจะต้องถือเท่าไหร่กันแน่ สมมุติว่าต้องถือ สี่สิบ ต่อหนึ่งตัว เราก็ลองบวกเพิ่มไปสัก สี่สิบห้า ดู แล้วลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ทั้งหมดเท่านี้ ก็คือถ้าคุณซื้อ สี่สิบห้า เหรียญเนี่ย คุณจะเหลือแค่ สี่สิบจุดห้า อันเนี้ยแสดงว่าพอ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไปซื้อ สี่สิบ เลยเนี่ย กด สี่สิบ เหรียญ แล้วคุณลองลบ สิบ ดู สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเหลือ สามสิบหก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะไม่พอ มันจะทำให้คุณต้องมาซื้ออีกรอบหนึ่ง ก็คำนวณดีๆนะ อย่าง อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้ว สมมติว่ามันให้ถือ แปดสิบ เหรียญ เนี่ย ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ เจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่พอ คุณก็ลองบวกเพิ่มไปสัก อ่ะ แปดสิบเจ็ดล้าน ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบแปด ไม่พออยู่ดี คุณก็เนี่ย ค่อยๆบวกเพิ่มไปทีละบาทก็ได้ แล้วก็ลองหาดูว่า เนี่ย เท่ากับว่าถ้าต้องถือ แปดสิบ ต่อหนึ่งตัวเนี่ย คุณจะต้องซื้อ แปดสิบเก้า เหรียญ เพื่อให้มันพอดีกับการถือหนึ่งตัว ก็เท่ากับว่า หนึ่งตัวเนี่ย จะตกอยู่ที่ แปดสิบเก้า นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องถือเหรียญเท่าไหร่ เราต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เราจะต้องซื้อ เราจะ เราจะซื้อกี่ตัวละคร สุ่มกี่ตัว หนึ่งตัวละครเท่ากับ ห้าสิบ ดอล หรือว่าเท่ากับ ห้าสิบ พี พี นะครับ เราสามารถมากด buy เช็คดูก่อนได้ว่า เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่เพื่อให้ได้ ห้าสิบ พี พี หรือว่าให้มันพอหนึ่งตัว ก่อนที่จะซื้อ พี พี เนี่ยผมต้องอธิบายก่อนนะว่ามันจะมีเรื่องของขั้นต่ำ หกสิบ พี พี ถึงจะซื้อได้ แล้วก็จะโดนหักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกลับเข้าไปใน Reward Pool นั่นเอง อ่า เดี๋ยวผมลองแลกให้ดู สมมติว่าคุณแลก ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็น บี เนี่ย จะได้ทั้งหมด ห้าสิบแปด ถ้าคุณกดซื้อเนี่ย มันจะไม่ได้นะ มันจะให้ขั้นต่ำ หกสิบ อ่า ตรงนี้เขาก็จะมีรายละเอียดสรุปให้แล้วนะว่า หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็น บี เนี่ย จริงๆได้ หกสิบห้า พี พี แต่ว่าพอหัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ลดไป หกจุดห้า ขวด ทั้งหมดที่คุณจะได้ก็คือ ห้าสิบแปด ขวดนั่นเอง อันนี้เราก็ไม่ต้องคำนวณแล้ว เว็บคำนวณให้หมดแล้ว ดีมาก ก็ถ้าใครซื้อหลายตัวก็คำนวณเอานะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อหนึ่งตัวแล้วกัน ก็คือ ต้องขั้นต่ำหกสิบ ก็ผมก็จะพยายามใส่ลงล็อก ตรงนี้จะมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะไม่สามารถใส่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ได้นะครับ มันจะไม่ขึ้นศูนย์ให้ วิธีแก้ง่ายครับ เรามาที่ตรงช่องนี้ว่างๆ เราพิมพ์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ก็ได้ พิมพ์ไว้ในช่องแล้วก็ค่อยมาวางใส่ในช่องนี้ มันก็จะได้นั่นเอง อ่ะ แต่ผมจะแลกแค่ หกสิบ พอ ผมก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ให้มันพอดีกับจำนวนที่ผมต้องการ ก็คือ หกสิบ อ่ะ เสร็จแล้ว เมื่อเราซื้อสมมุติว่าผมซื้อตัวเดียวเนี่ย ก็คือกดไปเลย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สาม แต่ตอนที่คนดูซื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่านี้นะ เพราะว่ามันจะอ้างอิงตามราคา บี เอ็น บี ด้วย อ่ะ ผมก็ซื้อไปเลย หนึ่งตัว กด process buy มันก็จะมีให้กดค่าแก๊สครับยืนยัน เพื่อซื้อขวด พี พี ท่านเอง แล้วก็จ่ายแก๊สไป ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับ กด confirm เลย ส่วนถ้าใครขึ้น Error เนี่ย แก๊สแพง เช่น ศูนย์จุดสี่ เนี่ย มันน่าจะมีปัญหา ที่ผมคิดออกก็คือมี บี เอ็น บี ไม่พอ หรือว่ามันติด Error อะไรอย่างนี้แหละ ก็ลองไปแก้ดู โอเคครับเนี่ย ผมก็จะได้มาแล้ว หกสิบจุดห้า พี พี มันก็จะขอบคุณเรา โอเค จากนั้นเนี่ย เราก็ไปสุ่มตัวละครกันเลย คลิกที่ตัวนี้ Buy Eutaria ห้าสิบ พี พี ผมก็จะทำการซื้อครับ ในขั้นตอนเนี้ยไม่เสียแกนนะครับ เพราะว่าเป็น off chain แล้ว เรียบร้อย congratulation อันนี้ก็คือตัวที่ผมจะได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าเลขตรงนี้ต่ำ ต่ำไปหน่อย แต่ว่าถือว่ายังใช้ได้นะที่เป็นเว ถ้าเป็น common commoner เนี่ย จะค่อนข้างที่จะห่วยหน่อย อ่ะ ตัวละครผมก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แหละ มันก็จะบอกเลยว่าเนี่ย ตอนแรกจากที่ผมมีห้าตัวผมต้องถือสองร้อยใช่ไหม ตอนนี้ผมจะต้องถือทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแหละ อ่า ทีนี้พอเราซื้อตัวแล้วเนี่ย เราก็จะกลับไปซื้อ EUT กัน บางคนอาจจะใช้วิธีการซื้อตัวให้หมดก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปซื้อเหรียญ EUT ทีเดียวก็ได้ ผมก็กลับไปที่หน้าเว็บหลักก่อน แล้วก็ไปที่ Buy EUT Token ตัวนี้ มันก็จะมาเด้งหน้าแพนเค้กครับ ก็ให้เรา connect wallet ขวาบนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เชื่อมกระเป๋า แล้วก็รอสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นมา ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเนี่ย ก็กด เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็รอไปสักพักหนึ่งน่าจะขึ้น มาถึงขั้นตอนการแลกละ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้า สี่สิบ เนี่ย เราจะไม่แลกนะ เราจะไม่แลก สี่สิบ ตรงๆ เราต้องเผื่อด้วย เผื่อมันหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เราจะต้องซื้อทั้งหมด สี่สิบห้า เหรียญนะครับ เพราะว่า สี่สิบห้า ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะได้เท่ากับ สี่สิบจุดห้า พอดี อ่า แล้วก็ใส่ไป สี่สิบห้า แล้วก็กด swap เลย แล้วก็จ่ายค่าแก๊สไป โอเคครับ จ่ายเรียบร้อยแล้วแก๊ส สำหรับคนที่กด swap แล้วมันขึ้น out armor อะไรเงี้ย คุณก็มาที่เฟืองนะครับ ต้องปรับค่า slippage ก่อน บางที slippage เนี่ยอาจจะต้องสูงขึ้น ผมใช้ ศูนย์จุดห้า ผ่านนะ แต่ถ้าใครไม่ผ่านเนี่ยก็ลองเพิ่มตรงเนี้ยใส่ไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้นะครับ อ่า อันนี้ผมก็แลกมาเรียบร้อยแล้ว สามารถดูรายการนะครับ เผื่อใครอยากจะแบบเก็บข้อมูลเนี่ย ผมแลก สี่สิบห้า ใช่ไหม ก็ราคาอยู่ที่ หกจุดแปดเก้า ดอลลาร์นั่นเอง อ่า ทีนี้เงินเราก็จะเข้าไปอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าเราจะต้อง refresh ก่อนทีนึงนะ อย่างตอนนี้มันเป็น แปดเจ็ดสองจุดสอง ใช่ไหม อ่า เรา refresh ทีนึง เชื่อมใหม่ โอเค มันก็จะเด้งมาแล้ว เป็น เก้าหนึ่งสี่จุดเก้าห้า นะครับ ก็ถือว่าตรงนะครับ เราก็ได้มา สี่สิบจุดห้า นั่นเอง ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้แล้ว ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการซื้อเหรียญแล้วก็ซื้อตัวละครสุ่มนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปติดตามชมได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ